สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟ เป็นลูกเขยฝรั่งของร้านอุดรอุปกรณ์ อยู่จังหวัดอุดรธานี ดาราพวกนี้ไม่ใช่ผม เราแค่หล่อพอๆกัน ความจริงผมไม่ได้อยากดังนะครับ เงินผมก็ไม่เอา เพราะแฟนผมรวย สามารถเลี้ยงผมได้สบาย ความจริงมีอย่างหนึ่งที่ฝรั่งแบบผมต้องการ อันนั้นคือโอกาสทำบุญ หลังจากผมได้ยินว่าคนไทยอยากเปลี่ยนอาชีพมาขายไอติม หากเขาทำไม่ได้ เพราะค่าเรียนแพงเกินสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ ผมก็เลยถือโอกาสนี้ ขโมย โทษที ยืมสูตร มาสอนคนไทย ฟรี พร้อมหรือยังครับ เราไปเริ่มกัน ผมอยากสารภาพสองอย่างนะครับ ผมไม่เคยกินไอติมกะทิ และไม่เคยทำอาหาร หากสูตรที่ผมจะสอนอร่อยแน่นอน เพราะเป็นสูตรของเชฟไพลิน เป็นเชฟมืออาชีพอยู่ที่แคนาดา เชฟไพลินมีเว็บไซต์ Hat Thai Kitchen และมี YouTube Channel PailinSkitchen และเธอมีหนังสือทำอาหารด้วยนะครับ ถ้าอยากเรียนทำอาหารจริงจัง ค้นหาเชฟไพลินดีกว่า ถ้าเป็นไอติมกะทิ ผมจะสอนให้เอง ผมมีสูตรไอติมอันเดียว หากมีสองวิธีทำ วิธีแรกไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษ เราจะทำแค่นิดเดียวก่อน เพราะเราจะชิม และอาจจะมีการปรับสูตร โดยปกติผมจะแนะนำให้เราซื้อวัตถุดิบของไอติมที่ตลาดเช้า เพราะเราไม่ได้ตั้งใจทำเยอะ เราสามารถหาส่วนผสมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เราไปดูกันว่าทำไอติมต้องใช้อะไรบ้าง เชฟไพลินแนะนำให้เราใช้น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ความจริงเราสามารถใช้น้ำตาลขาว น้ำตาลข้นหวาน ถ้าขี้เกียจหา น้ำตาลผสมแบบนี้ก็ได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าว รสชาติจะเปลี่ยน และน้ำตาลบางอย่างจะหวานเกินไป ลองลดน้ำตาล มีหวานก็ต้องมีเค็ม เพิ่มเกลือสักนิดไปด้วย ใช้นิ้วเราหยิบเกลือแบบนี้ น่าจะพอดี ต่อไปเราไปดูที่น้ำมะพร้าว ถ้าเราตั้งใจทำเยอะๆ วัตถุดิบสดๆ อร่อยกว่าแน่นอน เพราะเราแค่ฝึกทำ ซื้อน้ำมะพร้าวขวดดีกว่า ใช้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร กะทิด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อสด ซื้อกล่องขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร สุดท้ายคือใบเตย อันนี้เราต้องซื้อสด ใช้แค่ใบเดียว เตรียมหม้อใบเหล็ก เปิดไฟอ่อนๆ เททุกอย่างลงไปที่หม้อ กะทิ หนึ่งกล่อง น้ำมะพร้าวส่วนใหญ่จะมีแต่ขวดใหญ่ แบ่งออก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าเราชอบไม่หวานมาก ใช้เกลือนิดหนึ่ง ความจริงใช้น้ำตาลมะพร้าวเหมาะสมที่สุด เพราะจะอร่อยและไม่หวานเกิน ถ้าใช้น้ำตาลแบบนี้หรือน้ำตาลขาวจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ลดแค่ แปดสิบ กรัมก็พอ สุดท้ายคือใบเตย หนึ่งใบก็พอ รอให้น้ำเดือด และผ่อนไฟลง คนได้เป็นระยะ รอประมาณ ห้า นาที และเอาใบเตยออก ต้มน้ำไปอีกสักพัก จนน้ำตาลละลาย และปิดไฟ เปลี่ยนหม้อ เพราะเราต้องการให้น้ำไอติมของเราเย็นลงเร็วที่สุด เตรียมถังน้ำแข็ง และผสมเกลือเยอะๆลงไป เอาหม้อที่มีไอติมแช่บนน้ำแข็ง ทีนี้ต้องปั่นน้ำให้มันข้นหรือเหนียวขึ้น จะมีสองวิธี ถ้าใช้มือแบบนี้ จากน้ำร้อนจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ผมลองวิธีนี้แล้ว ไม่แนะนำนะครับ เพราะแขนผมเกือบหลุดเลยครับ วิธีดีที่สุดคือใช้เครื่องปั่นโดยเฉพาะ ทำไปประมาณ ยี่สิบ นาที ไม่ต้องปั่นถึงแข็งนะครับ เพราะเราจะใช้ตู้แข็งช่วย รอประมาณชั่วโมงครึ่ง เอาออกมาปั่นใหม่ หลังจากน้ำไอติมเหนียวจนติดช้อน เก็บในกล่องที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ เก็บในตู้แข็ง หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราน่าจะเสิร์ฟได้ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นวิธีทำไอติมเล็กน้อย แบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย หลังจากได้ปรับสูตรและลองทำหลายครั้ง ผมจะสอนวิธีเอาสูตรของเราไปใช้กับเครื่องปั่นไอติมโบราณ ก่อนจะเริ่มทำนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเครื่องปั่นไอติมโบราณ และไม่แน่ใจ ผมจะให้คำแนะนำ ชุดปั่นไอติมโบราณจะมีสองยี่ห้อที่เห็นบ่อยๆ อันแรกเป็นยี่ห้อ ซี เอช เอช สามารถซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada อีกยี่ห้อหนึ่งคือ เอส เอช เอช อันนี้สามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนกัน หรือสั่งกับพ่อตาผมได้นะครับ ติดต่อไปที่ร้านอุดรอุปกรณ์ อยู่จังหวัดอุดรธานี ผมรู้นะครับว่าเราคิดอะไร รับรองผมไม่ได้ส่วนแบ่งสักบาท เพราะพ่อตาผมชอบทำบุญ ไม่น่าจะมีเงินเหลือ ทั้งหมดเรามีชุดปั่นไอติมสามรุ่น ชุดปั่นทั้งสามจะมีคล้ายกันหลายอย่าง ทั้งสามจะมากับถังปั่นเบอร์สิบสอง ถังนอกผลิตจากไม้สัก ครั้งบนเป็นหัวปั่น ข้างในจะมีลูกปืนและเฟืองสามตัว เราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นชุดกลางป่าและใบพัด ข้างล่างเป็นถังสเตนเลส สามศูนย์สี่ เบอร์สิบสอง ชุดปั่นเบอร์สิบสอง สามารถบรรจุน้ำไอติมได้ เจ็ดกิโล ชุดปั่นทุกตัวจะมากับแท่นวาง สายพานและโมเร่ อันนี้เป็นชุดปั่นไอติมจีน อันนั้นคือมอเตอร์ไฟฟ้าที่มาด้วย เป็นขนาดหนึ่งแรงม้า หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ผลิตจากบริษัทจีน เป็นรุ่นประหยัดที่สุด เหมาะกับมือใหม่ ราคา เก้าพัน บาท รุ่นกลางจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งแรงม้า ผลิตโรงงานไทย ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อย รุ่นดีที่สุดจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งแรงม้า ยี่ห้อ มิตซูบิชิ จะทนความร้อนและทนไฟตก เหมาะกับร้านขายไอติม ทั้งสามชุดรับรองใช้งานดี เรามีถังเก็บไอติมด้วยนะครับ ผลิตจากเหล็กสเตนเลส สามศูนย์สี่ มีขนาด เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว และ สิบสอง นิ้ว สุดท้ายจะมีเครื่องขูดมะพร้าวและช้อนตักไอติม ถ้าไม่ได้อยู่ในอุดร เราสามารถส่งทั่วประเทศ ใช่ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ทุกอย่างรับประกันหนึ่งเดือน ถ้ายังไม่ได้ใช้งาน สามารถคืนของได้ภายในสองอาทิตย์ สอบถามราคาสินค้า ราคาส่ง และรายละเอียดเพิ่มเติม ที่เบอร์นี้นะครับ โทษทีโฆษณาจบแล้ว วิดีโอต่อไปผมจะสอนวิธีเอาสูตรของเราไปใช้กับเครื่องปั้นไอติมโบราณ โทษทีลืมบอก ถ้าผมตีกอล์ฟอยู่ อย่าโทรมานะครับ